สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเจอกันกับวันนะครับที่1พฤศจิกายน2564นะครับก็จะมีการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายได้รับชมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเริ่มรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับงวดที่แล้วพลาดไปต้องขออภัยกันด้วยนะฮะท่านผู้ชม งวดที่แล้วออกอะไรเอ่ย605ครับผม605 46จากการวิเคราะห์เนี่ย คือหลุดนะครับ <laughs> แล้วผมจะเขียนเลข0ทำไม <laughs> 605 46จากการวิเคราะห์หลุดนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ เรามาสู้กันใหม่ท่านใดยังรับชมยังติดตามกันอยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ พร้อมกันหรือยังนะพร้อมแล้วเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุดมาจดกันเลย <laughs> หลายๆท่านบอกว่าโถน้องบูมทำไมแบบ ลงไวจังนะฮะก็พี่ๆจะได้รับชมกันแบบจุใจนะ ประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายน2564เริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วเงินเดือนออกกันหรือยังเอ่ย นะครับลาวโค้งสุดท้ายนะฮะ ออกรอบเวลาอะไรเอ่ย นะครับ 20 นาฬิกานะฮะ30 นาทีการวิเคราะห์จัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะฮะ จากการวิเคราะห์ผมคิดว่า7ครับพี่ๆ นะฮะมีตัวอะไรกันบ้าง75 74 73นะครับ82 89 85นะครับปิดท้ายนะฮะด้วย76แล้วก็71ครับผม นะครับเรามาดู3ตัววันนี้กันมีอะไรกันบ้างนะฮะ275 274แล้วก็273ครับผมหลักร้อยเนี่ยให้2ตัวเด่นให้7นะฮะ การวิเคราะห์นะครับลาวโค้งสุดท้ายวันนี้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณจ้าขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับ